ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิก ท่านนะครับ หน้าคงจะมืดไปหน่อยครับเพราะว่าย้อนแสง วันนี้ผมก็จะมารีวิวสถานที่ ตั้งแคมป์ วิวสวยๆบรรยากาศ บนภูเขาสวยๆให้ชมครับ นี่ครับ ด้านนู้นก็ สุดนู้นก็จะเป็น ทะเลครับน้ำทะเล ถึงกว้างครับ นู่นครับก็หลุดไปนู่นก็จะเป็น เกาะเสม็ด อยู่เห็นน้ำดำนู่นครับ นี่ครับ จะมารีวิวตรงนี้คือเป็นจุด ตั้งแคมป์กางเต็นท์กันสบายเลยครับเหล่านี้ มา ชม มาหาบรรยากาศ ยามค่ำคืนอะไร ตรงนี้ครับ วิวจะสวยมากกลางคืนเนี่ยไฟแสงสีจะเยอะ ทั้งน้ำทะเลเรือ เยอะมากเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูทำเลรอบๆครับ นี่ครับ ทางขึ้น ก็มาสบายนะครับเป็น ถนนลาดยาง ขึ้นวิ่งขึ้นเขามาประมาณสัก5 กิโลเกือบ6 กิโลแล้วครับ นี่ครับทางสบายถนนลาดยางมั่งคอนกรีตมั่งอยู่เนี่ยครับ นี่ครับทางจะขึ้นเขามาแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็ยังจะขึ้นไปข้างบนต่อครับเพราะว่าข้างบนเป็น เสาทวนสัญญาณ ของ ทีวีโทรทัศน์อะไร เสียง อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับอยู่ข้างบน ทวนสัญญาณ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลาน ตั้งแคมป์ลานจอดรถ ยามค่ำคืน ก็จะมีคนมาตั้งแคมป์ นอนกันอยู่ประจำนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ เตียนอะไรครับ นี่ครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็ดูนะฮะ เป็นบรรยากาศ วิวสวยๆเลยครับ นี่ครับ ฟังเสียงนก ร้องเพราะครับ นี่ครับ จุดตรงตอไม้ ขาดนี่ ตรงนั้นจะเป็นบ้านเพครับ มี ท่าเรือข้ามไปเกาะ นั่นครับส่วนตรงโน้นก็ จุดดำออกไปนู่นก็ จะเป็นเกาะเสม็ดครับ นี่ครับ อยู่ในโค้ง เขาตรงนั้นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอควาเรียมครับ ที่เด่ออกมาหน่อยแหลมครับ นี่ครับ ก็ทำเป็นจุดท่องเที่ยวตรงนี้ขึ้นมาพักผ่อน ก่อนจะขึ้นมาก็เข้าไปตลาดบ้านเพก็ได้ครับ หาปูหากุ้งอะไรก็ขึ้น ย้อนกลับมาเส้นนี้ ขึ้นมา ตั้งแคมป์ค้างแรมข้างบนก็ได้สบายครับ สรุปไปทางนู้นก็จะเป็นหาดสวนสน หาดแหลมแม่พิมพ์ ไปทางนู้นครับ นี่ครับวันนี้ จะเห็นน้ำทะเลอะไรไม่ชัดนะเพราะว่าหมอกจะลงไปหน่อยครับอากาศมันเย็นมีหมอก หนาวเลยครับ นี่ครับ ส่วนทางด้านนี้ก็ จะเป็น มาจาก นี่ก้นอ่าว ทางนู้นครับ ทางบ้านตะพงมาก้นอ่าว ชายทะเลมาเรื่อยนะครับ นี่ครับ นู้นก็ไปสวนสนไปยาวเลย ไปแกลงไปนู่นเลยครับทางด้านนู้น นี่ครับวิวสวยๆ ท่านใดที่อยากจะมา ตั้งแคมป์ พักผ่อน ยามค่ำคืนนะครับ ตอนกลางคืนไฟจะสวยมากครับไฟตามชายทะเลนี่สวยมากแล้วก็มีไฟเรือ ไฟที่ ออกไปหากุ้งหาหมึกอะไรปลากันอยู่ในทะเลนั่นนะครับ ไฟตอนกลางคืนจะสวยมาก นี่ครับ เนี่ยรู้สึกว่าจะมีรถยนต์ขึ้นมาอีกแล้วทางสบายครับทางนี้ขึ้นมา นี่ฮะ นะแสงรถยนต์ขึ้นมาอีกแล้ว มีรถขึ้นประจำครับขึ้นมีไปอยู่หน่วยข้างบนครับผมยังไงก็ ฝากไว้ด้วยครับทำเลสวยๆนี่ครับวิวสวยๆตอนกลางคืน มานั่งดูชมดาว ตั้งแคมป์ปิกนิกกันครับทำเลนี้ จุดชมวิว เขายายดาครับ นี่ครับ วิวสวยๆมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยาก จะมาตั้งแคมป์หรืออะไร พักผ่อนตอนคืน ได้ครับ เพราะว่าช่วงเช้าๆหรือเย็นๆเนี่ย ก็นักวิ่งเขาจะวิ่งขึ้นมา ออกกำลังกายกันเนี่ยเยอะครับ ระยะทางประมาณสัก6 กิโลเนี่ยเขาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นวิ่งลงกันอยู่เนี่ยครับ วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยนะครับ คนวิ่ง นี่ครับ สถานที่พักผ่อน ฝากไว้ด้วยครับตรงนี้ สำหรับทริปนี้ก็ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ มารีวิวสถานที่ สำหรับนักตั้งแคมป์ให้ชมกันครับ ตั้งแคมป์พักผ่อนตอนคืนกัน สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ